อ่า อ่าประกบแล้วค่ะ เมื่อกี้อะไรกันคะเมื่อกี้อะไรกัน อ่าฮะเออ อ่า โอเค อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะ เออเออ เออ โอเคอันนี้หอยจริงนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวให้เขาถ่าย story ก่อนนะคะ อ่า อ่าถ่าย story กันเลยว่าจะอ่าอ่า นะคะสมุทรสงครามนะคะน้องริต้านะคะกลับมาลัย อ่ะ เออ โอเค โอเค อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าโอเค โอเคค่ะอ่า อ่า